สวัสดีครับผม kruvisart ปุญญานะครับ จากสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นนะครับ วันนี้นำ เอาวงจร power supply นะครับ ก็ประยุกต์ใช้นะครับ ประยุกต์ใช้ ไอ ซี เบอร์ ที แอล สี่เก้าสี่ นะครับ ก็เอามาต่อเนื่องจากคลิป ก่อนนะครับ คลิปที่แล้ว ก็ วันนี้ผมมา ขับวงจรแบบ Half Bridge นะครับ Half Bridge ครึ่ง bridge นะครับ ก็เอาวงจรเดิมนะครับ เอาตัว ทรานซิสเตอร์นะครับ ตัวนี้ ขับแบบครึ่ง bridge นะครับ ก็ตรงนี้ผ่าน supply แบบ ครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่ง half bridge เข้าหม้อแปลงนะครับ ตรงนี้เป็นหม้อแปลง ทรานซิสเตอร์บนล่างนี้ก็เอา ขา trig มาจากวงจรชุดบนนะครับ ชุดนี้ ชุดนี้ ก็ตัว วงจรก็ ชุดที่ขับวงจร พุทพูน เมื่อวานนะครับ เมื่อวาน ก็ไม่ได้ปรับแต่งอะไรนะครับ เอาเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม ก็จัดชุดเรียบร้อยก็ได้พันออกมานะครับ พันพันก็แบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ได้มา บนล่างนะครับ บนล่าง A กับ B นะครับ A กับ B มาใส่ตรงนี้ ครับ มาใส่ตรงนี้ มาใส่ตรงนี้ เอามาต่อกันตรงนี้ ตอนนี้มีปัญหาอยู่นิดนึง ไอ้ตัวบนนี่ไฟมันสูง ตัวล่างปกติ ส่วนตัวบนนี้ผมยังแก้ไม่เป็น กำลังหาวิธีแก้อยู่ แต่ตอนนี้เอามานำเสนอให้ดูก่อนนะครับ นำเสนอให้ดูก่อน ก็ supply ตรงนี้ผมใช้แบบ สองเฟสนะครับ ก็คือ บวกกาวลบนะครับ บวกกาวลบนะครับ เอามาเลี้ยงวงจรนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ใช้ สิบสอง โวลต์ธรรมดานะครับ สิบสอง โวลต์ธรรมดา ส่วนกาวผมพ่วงถึงกันหมดเลยนะครับ กาวผมเอา กาวมาถึงกัน เอ่อกาวมันตรงนี้มาถึงกันได้ไงเนี่ย เดี๋ยวผมหาวิธีแก้อีกที ก็วันนี้ ทำได้นิดหน่อยก็เลยเอามานำเสนอนะครับ วงจรนี้ยังไม่ค่อยดีนะครับ ยังไม่ค่อยดี ผมกำลังจะทดลอง Half Bridge นะครับ Half Bridge ตรงนี้ผมจะแปลงจาก สองร้อยยี่สิบ มาเป็น ไฟ ดี ซี นะครับ สองร้อยยี่สิบ ไฟบ้านนะครับ แปลงมาเป็น ดี ซี ตรงนี้ แล้วเอามาเลี้ยง Half Bridge ตัวนี้นะครับ Half Bridge ตัวนี้ ก็ ยังมีปัญหาอยู่เหมือนกันแต่ว่า ใครมี คำแนะนำคอมเมนต์ดีๆลองแนะนำมาดูหน่อย ไอ้ตรงนี้ก็ แปลงไฟสองร้อยยี่สิบธรรมดานะครับ เข้าบริดจ์นะครับเข้าตัวเก็บประจุสองตัวเนี่ยนะครับแล้วก็ เอาออกมาเลี้ยงเลี้ยงทรานซิสเตอร์ตัวนี้ แล้วก็มาขับหม้อแปลงตัวนี้ครับหม้อแปลงก็เอามาจาก switching หม้อแปลงตัวนี้นะครับเนี่ยผมรื้อมาจาก switching คอมพิวเตอร์นะครับก็ มี output หลาย output นะครับมีห้าโวลต์สิบสองโวลต์ อะไรเนี่ยนะครับห้าโวลต์สิบสองโวลต์ ก็วัดวัดดูนะครับตรงนี้ได้สัญญาณ ตรงไหนห้าโวลต์สิบสองโวลต์ก็เลือกเอานะครับเลือกเอา ส่วน Input นะครับ Input ก็จะเป็นด้านนี้ ผมขับแบบ push pull นะครับ push ไม่ใช่ ตัวนี้แบบ Half Bridge นะครับ Half Bridge ก็คือวงจรนี้ นะครับ Half Bridge ก็เอา center center ตรงนี้เห็นไหมครับ ก็กำลัง หา เหตุผลอยู่นะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นแก้ยังไงก็คือตัวทานตัวนี้ร้อนนะครับโวลต์สูงตรงนี้ก็คือมัน วงจรมันมันต้องปรับอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ได้โวลต์เท่ากัน เดี๋ยวผมค้นได้วิธีเราจะเอามาทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะตัวนี้เดี๋ยวผมลอง ป้อนไฟ เลี้ยงวงจรนี้ วงจรนี้ก็สิบสองโวลต์พันออกปกตินะครับ เดี๋ยวผมให้ดูพัน พันด้าน Input นะครับโทษที พันด้าน Input นะครับผมให้ดู ให้ดูพัน พัน นี้นะครับ ตรงนี้ผมให้ดูพัน Input นะครับ Input พันได นี่นะครับ ชุดนี้เห็นไหมครับอ่าโทษที นี่นะครับหน้าจอสโคปไอ้ตรงนี้ออกจากวงจร อ่า ที แอล สี่เก้าสี่ ตรงนี้นะครับออกจากตรงนี้ จุดตรงนี้ นะครับผมวัด ตอนนี้วัดที่ B นะครับขา B ของทรานซิสเตอร์สองตัวเนี่ย ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ผมใช้ บี ซี ห้าสี่เจ็ด ตอนนี้วัดที่ขา B ตรงนี้ตรงนี้นะครับขา B ขา B เราได้สัญญาณแบบนี้ออกมานะครับได้สัญญาณแบบนี้ออกมา ก็ผมจะเอาสัญญาณตัวนี้ไปขับ ตัวอะไรครับ ตัว power power นะครับตัว power ตัว power ก็ ตัวนี้นะครับตัวนี้ ขับตรงนี้นะครับ ขับตรงนี้เอา มาส่งให้ตรงนี้นะครับ เมื่อ เอามาส่งแล้ว มาขับหม้อแปลงทีหนึ่งนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะย้ายสัญญาณไปจับที่ เอาพุทหม้อแปลงครับเอาพุทหม้อแปลงผมจะจับตรงนี้ดูนะครับตรงนี้ x กับ y เนี่ยนะครับ x กับ y อ่า x กับ y สัญญาณเป็นยังไงเทียบกับ center tap นะครับ x y เทียบกับ center tap ว่ามัน สัญญาณเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจับให้ดูนะครับ จับสัญญาณให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผม เลื่อนสโคปนะครับ จับ x y นี่นะครับ อันนี้จับที่จุด x y ผมจูนวอลลุ่มดูนะครับนี่ สัญญาณรบกวนเข้านิดหน่อย นี่นะครับผมจูนค่า วอลลุ่มที่อยู่ในวงจร วอลลุ่มค่า dead time ตรงนี้นะครับตรงนี้ จูนตัวนี้ทำให้กราฟเปลี่ยนแปลงได้นะครับกราฟเปลี่ยนแปลงเห็นไหมครับ กราฟเปลี่ยนแปลง มีปัญหาตัวต้านทานที่ว่ามันร้อน อ่าเนี่ยผมจูนวอลลุ่มนะครับ แรงดันที่มิเตอร์เห็นไหมครับนี่ขึ้น ผมจูนค่าขึ้นลงได้นะครับแรงดันเปลี่ยนแปลงได้ นี่นะครับเปลี่ยนแปลง แต่ก็ได้ยังไม่ดีนะครับก็กำลัง ปรับปรุงอยู่ อตอนนี้รู้ว่าวงจรทำงานแล้วนะครับวงจรทำงานแล้ว ก็จะลอง ปรับปรุงอีกคลิปถัดไปนะครับตอนนี้ได้ข้อมูลแบบนี้มา ผมป้อนไฟเข้ามาในวงจรตรงนี้ตอนนี้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่โวลต์นะครับยี่สิบสี่โวลต์ตรงนี้ครับ ตรงนี้ยี่สิบสี่ ตรงนี้ยี่สิบสี่เก้านะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ก็สี่สิบแปด ห้าสิบโวลต์ประมาณนะครับ ห้าสิบโวลต์ไฟที่ออกที่มิเตอร์ประมาณแปดโวลต์นี่นะครับ ไฟที่มิเตอร์เนี่ยนะครับ ออกมาประมาณแปดโวลต์กว่านะครับ นี่นะครับเต็มที่นะครับแปด อ่า แปดกว่านิดๆนี่นะครับ ขึ้นอยู่กับรูปคลื่นนะครับ ประมาณ แปด โวลต์นะครับ แปด โวลต์ ก็แท็บออกจากตัวหม้อแปลงนะครับ ว่าต้องการ กี่โวลต์นะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดหม้อแปลง ก็ คงจะ ได้แนวทาง นำไปพัฒนาต่อยอดอีกทีหนึ่ง ใครที่สนใจนะครับ วงจร ตัวนี้ก็เป็นพื้นฐานนะครับ ง่ายๆ ผมลอง ลองหลายรอบอยู่เหมือนกันนะครับ วงจรทำงานไม่ทำงาน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะ ขอบคุณทุก เอฟ ซี ที่เข้ามาดูนะครับ เข้ามาดูอาจจะดีไม่มากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ผมมีคลิปใหม่ๆจะเอามานำเสนอ อถ้า ดีถูกใจนะครับ ยังไงก็กดไลค์ให้กำลังใจนะครับ จะนำไปพัฒนาต่อยอด อีกครั้งหนึ่งนะครับ กำลังฝึกใช้ ไอ ซี เบอร์ ที แอล สี่เก้าสี่ นะครับ สี่เก้าสี่ แล้วก็วงจร Switching นะครับ Inverter อะไรพวกนี้นะครับกำลัง ศึกษาวงจรอยู่นะครับ ว่าทำยังไงบ้าง อ่านในทฤษฎีนะครับ ไม่ ค่อยจะ กระจ่างเท่าไหร่นะครับ สงสัย ก็เลยทดลองดูนะครับ คลิปผมจะเน้น ทดลองด้วยนะครับ ถ้ายังไงใครติดตามก็จะเห็นคำตอบบางอย่างเพิ่มเติมเข้ามา ก็ ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณครูอาจารย์ ขอบคุณ ผู้ให้ ความรู้ทุกๆคน ผู้มีพระคุณทุกๆคนนะครับ กล่าวคำว่า สวัสดีครับ